เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติค่ะ เราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 17:05 น.ถึง 17:30 น.มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจกันค่ะ วันนี้อยู่กับเราสองคน คุณทัดดาวทองอิ่ม และดิฉันอรพรรณขันทองคำค่ะ
สวัสดีคุณอรพันธ์และคุณผู้ฟังนะคะ ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ก็อยู่ในช่วงของการทำงานทิ้งท้ายก่อนจะหยุดยาวในเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนะคะ แต่แน่นอนค่ะเรื่องของข้อมูลข่าวสารยังคงติดตามอย่างใกล้ชิดอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะกรณีที่สหรัฐเองมีการประกาศนโยบายภาษี ก็หลายประเทศทั่วโลกต่างได้รับผลกระทบนะคะ ซึ่งไทยเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายนี้เช่นเดียวกัน ก็ต้องบอกว่าเป็นการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าของไทย เวลาจะเข้าไปสหรัฐคุณอรพันธ์คุณผู้ฟังจากเดิมเนี่ยอาจจะอยู่ที่100บาท คราวนี้เนี่ยก็จะต้องเสียเงินอยู่ที่137บาทด้วยกัน มีการเพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับภาษีนำเข้านะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางรัฐบาลเองก็เรียกว่าเร่งในการหามาตรการต่างๆรับมือค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ความเคลื่อนไหวฝ่ายนิติบัญญัติพาไปติดตามแนวทางการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของรัฐสภา สงกรานต์ปีนี้นะคะ มีการตั้งเป้าที่จะลดยอดจำนวนผู้เสียชีวิตลง 5% จากปีที่แล้วด้วย รวมไปถึงการรับเรื่องนะคะ เกี่ยวกับปัญหาสารพิษปนเปื้อนในลำน้ำกกจังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวจะได้ติดตามรายละเอียดเรื่องราวต่างๆกัน แต่ก่อนอื่นพาไปเริ่มต้นกันที่มาตรการรับมือนโยบายภาษีสหรัฐนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลค่ะ โดยรองนายกรัฐมนตรีนายพิชัยชุนหวชิระได้แถลงถึง 5 แนวทางในการรับมือนโยบายภาษีสหรัฐ บอกว่าแนวทางนี้ไทยก็ได้สหรัฐเองก็ไม่ได้เสียอะไรเช่นกันค่ะ
ค่ะ ซึ่งการประชุมหารือมาตรการรับมือกับนโยบายภาษีของสหรัฐในวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ก็มีผลการประชุมแถลงโดยนายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ โดยที่ประชุมเนี่ยมีการย้ำถึงความพร้อมของรัฐบาลในการที่จะรับมือ แล้วก็มีการเปิดเผยแนวทางที่ไทยจะดำเนินการในการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจและการค้าเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับโลกด้วย โดยแนวทางการแก้ปัญหานะคะก็ประกอบด้วยการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารและสินค้าเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่าและก็ลดการพึ่งพาวัตถุดิบจากต่างประเทศการทบทวนภาษีนำเข้าสินค้าและบริหารโควต้าเพื่อเปิดตลาดอย่างมีนัยสำคัญแล้วก็การปรับปรุงกลไกภายในประเทศเพื่อลดความซ้ำซ้อนทางกฎระเบียบและก็อุปสรรคทางการค้าค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีมาตรการคัดกรองสินค้านำเข้าอย่างเข้มงวดเพื่อลดความเสี่ยงในการถูกกล่าวหาว่าเป็นทางผ่านสำหรับสินค้าราคาต่ำปรับโครงสร้างการลงทุนในอุตสาหกรรมพลังงานและปิโตรเคมีรวมถึงการลงทุนในสหรัฐเพื่อสร้างเครือข่ายมูลค่าเพิ่มด้วยนะคะ รองนายกรัฐมนตรียังได้ย้ำถึงการรับมือจะใช้กระบวนการคิดเชิงกลยุทธ์และการเจรจาอย่างเป็นระบบโดยจะดำเนินนโยบายที่เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายพร้อมสั่งการให้กระทรวงพาณิชย์ค่ะเตรียมพร้อมเจรจากับผู้แทนการค้าสหรัฐด้วยนี่ก็เป็นแนวทางนะคะของรัฐบาลในการรับมือเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายภาษีสหรัฐค่ะ
นอกจากนี้นะคะในที่ประชุมสภาที่ผ่านมาเองก็มีการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเสนอเป็นญัตติด่วนแล้วก็อภิปรายอย่างหลากหลายเลยทั้งสสจากฝ่ายรัฐบาลเองแล้วก็ฝ่ายค้านหวังที่จะได้เป็นหนึ่งในแนวทางในการที่จะช่วยบรรเทาเบาบางลดผลกระทบจากนโยบายภาษีของสหรัฐได้ค่ะนี่เป็นช่วงแรกที่หยิบยกมาฝากกันนะคะช่วงหน้าค่ะช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้แน่นอนฝากความห่วงใยนะคะในเรื่องของแนวทางป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะซึ่งทางรัฐสภาเองก็มีคณะกรรมการที่พิจารณาในเรื่องนี้และปีนี้เองก็ตั้งเป้าด้วยนะว่าจะต้องลดยอดผู้เสียชีวิตลงให้ได้
ค่ะ
5% จากปีที่แล้วติดตามรายละเอียดช่วงหน้ากับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ
ติดตามกันต่อกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะก่อนจะไปติดตามแนวทางการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของรัฐสภาพาคุณผู้ฟังมาดูข้อเสนอแนะแนวทางนะคะเกี่ยวกับการแก้ปัญหาสารพิษปนเปื้อนในลำน้ำกกจังหวัดเชียงใหม่ของคณะกรรมาธิการการที่ดินสภาผู้แทนราษฎรกันก่อนค่ะ
ค่ะซึ่งปัญหาสารพิษปนเปื้อนในลำน้ำกกในจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ถูกสะท้อนถูกร้องเรียนผ่านไปยังคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีการมาเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้นะคะหลังจากพบว่ามันเกิดจากอะไรมีสาเหตุจากอะไรซึ่งสสในพื้นที่ค่ะสสสมดุลอุดเจริญสสเชียงใหม่พรรคประชาชนก็ยื่นข้อเสนอแนะแนวทางการแก้ปัญหานี้ไปยังนายพูนศักดิ์จันจำปีในฐานะประธานกรรมาธิการการที่ดินนะคะโดยสสสมดุลเนี่ยบอกว่าสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่1จังหวัดเชียงใหม่ได้ทำการตรวจวัดคุณภาพลำน้ำกกจำนวน3จุดด้วยกันจุดแรกก็คือที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมา แล้วก็จุดที่2คือบริเวณสะพานมิตรภาพแม่นาวางท่าตอน แล้วก็จุดที่3ก็คือบริเวณบ้านผาใต้ ซึ่งผลปรากฏนะคะก็พบว่ามีสารหนูสารตะกั่วแล้วก็โครเมียมที่มีค่าสูงเกินมาตรฐานกว่าเท่าตัวเลยทีเดียวในแม่น้ำกกที่บริเวณอำเภอแม่อาย ก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน แล้วก็กระทบต่อเศรษฐกิจชุมชนด้วยที่เขามีการประกอบธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นแพริมน้ำร้านอาหาร เรื่องของการท่องเที่ยวก็กระทบ การประมงแน่นอนกระทบ แล้วก็ภาคการเกษตรด้วย โดยมีการสันนิษฐานเบื้องต้นนะคะ ว่าสารเหล่านี้เนี่ยน่าจะถูกปล่อยมาจากการทำเหมืองแร่ทองคำจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
สำหรับแนวทางการแก้ปัญหานะคะที่นายสมดุลได้เสนอแบ่งเป็นระยะเร่งด่วนและระยะยาวค่ะอย่างเช่นให้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้ประชาชนทราบการเจรจาระหว่างประเทศเพื่อหยุดปล่อยสารปนเปื้อนการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบและตรวจสุขภาพประชาชนส่วนระยะยาวนะคะก็เสนอให้มีการจัดตั้งคณะกรรมาธิการความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศการผลักดันกฎหมายควบคุมมลพิษข้ามพรมแดนและการติดตั้งระบบตรวจวัดคุณภาพน้ำถาวรด้วยค่ะช่วงนี้มีเสียงบางช่วงบางตอนนะคะของนายสมดุลไปรับฟังกันค่ะ
ผมจึงขอและเรียกร้องให้มีการแก้ไข ปัญหาต่างๆในเป็น2ระยะดังนี้ ระยะเร่งด่วน 1. เร่งฟื้นฟูประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่ต้องอยู่สองฝากฝั่งลำน้ำกกตลอดจนผู้ที่พึ่งพาลำน้ำกกเป็นหลักอย่างเร่งด่วนและทั่วถึง 2. ผลักดันให้มีการเจรจาระหว่างประเทศอย่างเร่งด่วนเพื่อขอความร่วมมือให้ยุติการปล่อยสารปนเปื้อนหรือบำบัดให้มีการลดการปนเปื้อนในระดับที่ปลอดภัยก่อนที่จะลงสู่น้ำกก 3. จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ โดยเสนอให้รัฐบาลจัดตั้งกองทุนเฉพาะกิจเพื่อเยียวยาผู้ประกอบอาชีพที่ได้รับผลกระทบโดยตรง 4. ตรวจสุขภาพของประชาชนอย่างครอบคลุม โดยร่วมกับโรงพยาบาลและหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ พร้อมกับให้ความรู้ในการดูแลอย่างทั่วถึง 5. เร่งฟื้นฟูความเชื่อมั่นการท่องเที่ยวและ บริโภคสื่อสารให้เกิดความมั่นใจสำหรับนักท่องเที่ยวและ ผู้บริโภคในพื้นที่ ส่วนการแก้ไขในระยะยาว ก็เสนอดังนี้ครับ 1. ให้จัดตั้งคณะกรรมาธิการความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศผลักดันให้ตั้ง คณะกรรมาธิการร่วมระหว่างประเทศเพื่อป้องกันการเกิดมลพิษข้ามพรมแดนในลักษณะนี้อีก 2. ผลักดันกฎหมายควบคุมมลพิษข้ามพรมแดน เสนอพระราชบัญญัติที่สามารถเรียกร้องความเสียหายหรือดำเนินคดีต่อกรณีเกิดมลพิษจากต่างประเทศซึ่งส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรง 3. ติดตั้งระบบวัดคุณภาพน้ำอย่างถาวรให้สามารถตรวจสอบคุณภาพน้ำแบบเรียลไทม์ตามจุดต่างๆตลอดลำน้ำกก และ 4. สนับสนุนให้มีการยกระดับธุรกิจชุมชนอบรมและพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการแพริมน้ำอย่างปลอดภัยอย่างไร ผม ในนามของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขต 7 ขอยืนยันว่าจะไม่ให้ปัญหานี้ถูกละเลยหรือให้ประชาชนต้องได้รับผลกระทบโดยตรงเพียงลำพัง
ด้านนายพูนศักดิ์นะคะในฐานะประธานกรรมาธิการก็กล่าวภายหลังการรับข้อเสนอแนวทางแก้ไขปัญหานี้นะคะบอกว่าก็อยากจะเรียกร้องไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในการที่จะมาช่วยกันแก้ปัญหานี้นะคะเนื่องจากว่าปัญหานี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับประเทศเพื่อนบ้านก็จำเป็นที่จะต้องใช้ทางกระทรวงการต่างประเทศให้มีกลไกของกระทรวงในการดำเนินการนอกจากนี้ก็ยังพูดถึงเรื่องของปัญหาหนึ่งในพื้นที่คุณอรพันธ์ผู้ฟัง
ค่ะ
ก็คือการลักลอบปล่อยสิ่งปฏิกูลในพื้นที่ริมแม่น้ำซึ่งสิ่งปฏิกูลเหล่านี้มันมีความเข้มข้นมากพอปล่อยลงไปในแม่น้ำมันก็มีเชื้อบางอย่างที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำด้วยมีเสียงบางช่วงบางตอนของประธานกรรมาธิการไปฟังกันค่ะ
ทางคณะกรรมาธิการเราได้ประสานงานกับทางกรมควบคุมมลพิษ ให้ดำเนินการตรวจสอบคุณภาพน้ำเป็นกรณีเร่งด่วน ซึ่งผลการตรวจสอบออกมาก็พบว่ามีการปนเปื้อนของโลหะหนัก โดยเฉพาะใน ส่วนของ พารามิเตอร์ ได้แก่ ตะกั่วและ สารหนูนะครับ ซึ่งมีค่าปนเปื้อนเกินมาตรฐานน้ำผิวดิน ซึ่งทางคณะกรรมาธิการเราก็ได้เร่งติดต่อประสานงานกับทางการประปาส่วนภูมิภาค ซึ่งทางการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ท่านผู้ว่าการประปาส่วนภูมิภาคก็ ให้การร่วมมือเป็นอย่างดีในการที่จะตรวจสอบคุณภาพน้ำ ที่เกิดขึ้นรวมถึงตรวจสอบว่าพื้นที่อย่างเช่นที่อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่นั้นไม่ได้มีการนำน้ำจากแม่น้ำกกมา ทำการผลิตประปาแต่อย่างไร ในขณะเดียวกัน ทางคณะกรรมาธิการก็ได้ประสานงานกับทางสส ในเขตจังหวัดเชียงรายนะครับ ท่านสส จุฬาลักษณ์ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ในเขตลุ่มน้ำแม่สาย ซึ่งก็มีข้อห่วงกังวลในกรณี การปนเปื้อนของลำน้ำสายเช่นกัน ซึ่งจากทั้งสองกรณีนะครับจะเห็นได้ว่าการปนเปื้อนของ แม่น้ำซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ก่อให้เกิดผลกระทบต่อการใช้ชีวิตต่อสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย ถือได้ว่าเป็นหนึ่งตัวอย่าง ของการบริหารจัดการมลพิษ ซึ่งในระดับอาเซียนเราควรจะต้องมีคณะกรรมการโดยเฉพาะ นะครับ เพื่อที่จะ ช่วยกัน ในการที่จะควบคุมการเคลื่อนย้ายมลพิษ ซึ่งในปัจจุบันนี้เราคงจะคุ้นเคยกับ ปัญหาเรื่องมลพิษข้ามพรมแดนในส่วนที่เป็นมลพิษทางด้านอากาศ ในเคสของลำน้ำกกนะครับเป็นกรณีศึกษาอีกชนิดหนึ่งที่มลพิษข้ามพรมแดนนะครับไม่ได้มาเฉพาะผ่านทางอากาศเท่านั้น ยังมีผ่านทางน้ำ ซึ่งการปนเปื้อน จากแหล่งน้ำนะครับก็สามารถที่จะกระจายตัวออกสู่สิ่งแวดล้อมของประเทศต่างๆด้วยเช่นกันนะครับอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของมลพิษทางน้ำนะฮะซึ่งประเด็นแรกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับระดับชาติ ซึ่งผมคงต้องขอเรียกร้องให้ทางรัฐมนตรี นะครับว่าการกระทรวงการต่างประเทศ รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับร่วมกันเข้ามาแก้ไขปัญหานี้กับประเทศเพื่อนบ้านโดยเร็ว ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ผมกล่าวไว้นะครับเป็นประเด็นเรื่องของมลพิษทางด้าน น้ำเสีย ซึ่งจากตัวอย่างที่เรา ให้ทางกรมควบคุมมลพิษนะครับเก็บมาเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าน้ำเสียในปัจจุบันนะครับมีการปนเปื้อน ซึ่งการปนเปื้อนเนี่ยก็จะมีในรูปของ ตัวมลพิษ จากการที่มนุษย์นะฮะ ปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มชัดเจนนะครับว่าตอนนี้เราพบ fecal coliform นะครับซึ่งเกิดขึ้นจากการขับถ่ายในลำน้ำกกมีปริมาณที่สูงเกินมาตรฐาน ซึ่งแสดงอะไรครับ นั่นก็คือแสดงให้เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยการบริหารจัดการน้ำเสียที่เกิดขึ้นภายในประเทศไทย ยังเป็นประเด็นที่เราต้องให้ความสำคัญและก็ต้องร่วมมือในการแก้ไขนะครับ ซึ่งทั้งนั้น ทั้งสองประเด็นนะครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลต้องเร่งดำเนินการแก้ไขโดยเร็ว
ค่ะจากเรื่องของปัญหาสารพิษปนเปื้อนในลำน้ำกกที่จังหวัดเชียงใหม่พาคุณผู้ฟังมาติดตามการทำงานของคณะกรรมการพิจารณาศึกษาแนวทางการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของรัฐสภากันหน่อยใกล้ช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะคณะกรรมการก็ได้มีข้อเสนอในเรื่องของการป้องกันและลดอุบัติเหตุพร้อมกับตั้งเป้าลดยอดผู้เสียชีวิตเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ลดลง 5% จากปีที่ผ่านมานะคะเรื่องนี้นายนิกรจำนงค่ะประธานคณะอนุกรรมการด้านประสานงานบริหารจัดการรณรงค์และประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการป้องกันและลดอุบัติเหตุเพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนนในคณะกรรมการพิจารณาศึกษาแนวทางการป้องกันและลดอุบัติเหตุเพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนนของรัฐสภาเปิดเผยนะคะว่าได้รับการตอบรับจากสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับข้อเสนอแนะเชิงนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์พ.ศ. 2568โดยนายกรัฐมนตรีค่ะได้มีบัญชามอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงคมนาคมและสำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาและรายงานผลพร้อมทั้งมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกำกับติดตามการดำเนินการอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
นายนิกรยังเปิดเผยด้วยนะคะว่าแม้ว่าศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนของรัฐบาลในช่วงวันหยุดยาวนี้จะกำหนดช่วงเวลาของการรณรงค์เอาไว้เพียงแค่ 7 วัน ก็คือวันศุกร์ที่ 11 เมษายนไปจนถึง วันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายนนะคะ แล้วก็มีการตั้งเป้าว่าจะลดจำนวนผู้เสียชีวิตลง 5% จากสถิติช่วง 7 วันอันตรายของปีที่แล้ว แต่ว่าในส่วนของคณะกรรมการค่ะ มองว่าการกำหนดช่วงเวลาเนี่ย 7 วันไม่พอ ขอขยายในการติดตามเนี่ยเป็น 10 วัน ก็คือเริ่มตั้งแต่ 10 เมษายนยาวไปจนถึง 19 เมษายนเลยโดยเพิ่มก่อน 1 วัน แล้วก็หลังอีก 2 วัน ทั้งนี้ก็เพื่อให้ครอบคลุมการเดินทางของประชาชนนะคะ แล้วก็จะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนด้วยสำหรับมาใช้ในการวิเคราะห์ นอกจากนี้คณะกรรมการยังได้ตั้งเป้าลดจำนวนผู้เสียชีวิตลงที่ 5% ก็ตั้งเป้าลดผู้เสียชีวิตไม่เกิน 386 ราย จากจำนวนปีที่แล้ว 406 รายค่ะ
สำหรับมาตรการที่คณะกรรมการเสนอนะคะก็ประกอบด้วยการบังคับใช้กฎหมายเข้มงวดการควบคุมพฤติกรรมเสี่ยงการแก้ไขจุดเสี่ยงอุบัติเหตุการตรวจสอบความพร้อมของรถโดยสารและมาตรฐานรถกู้ชีพการรณรงค์ดื่มไม่ขับและเพิ่มการตรวจวัดแอลกอฮอล์ในพื้นที่เสี่ยงพร้อมทั้งให้อสม.และท้องถิ่นค่ะร่วมกันประชาสัมพันธ์การปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยนี่ก็เป็นแนวทางนะคะในการที่จะป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของรัฐสภาต้องบอกว่าคณะกรรมการชุดนี้นะไม่เพียงแค่ช่วงเทศกาลแบบนี้แต่ว่าเรื่องของการป้องกันและลดอุบัติเหตุถือเป็นเป้าหมายหลักนะคะที่คณะกรรมการได้ทำงานกันอย่างต่อเนื่องด้วยหวังว่าจำนวนผู้เสียชีวิตด้วยเรื่องของอุบัติเหตุในประเทศไทยจะลดลงเป็นศูนย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คราวนี้มาถึงข่าวดีๆ เป็นคำอวยพรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ส่งท้ายรายการวันนี้นะคะ โดยนายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง สส.จังหวัดกระบี่พรรคภูมิใจไทย ก็อวยพรประชาชนนะคะ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ เทศกาลปีใหม่ไทย ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกศาสนาคุ้มครอง แล้วก็ประทานพรให้ประชาชนมีความสุข ความเจริญ และมีความก้าวหน้าในทุกด้าน แล้วก็ขอให้ทุกคนใช้ความระมัดระวังนะคะ ในการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อความปลอดภัย แล้วก็หลีกเลี่ยงจากการเกิดอุบัติเหตุด้วย
ค่ะและสำหรับรายการของเราวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะแต่ว่ากลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะวันนี้ดิฉันอรพรรณ ขันทองคำและคุณทัดดาว ทองอิ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปีใหม่ไทยปีนี้นะครับผมนายสิริพงษ์เกี่ยวข้องนะครับก็ขอ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนะครับที่พี่น้องประชาชน ทุกศาสนา ที่นับถือเคารพบูชานั้นได้จงดลบันดาลคุ้มครองประทานพรให้พี่น้อง คนไทยทุกคน ได้มีแต่ความสุข ความเจริญนะครับ มีความเริ่มต้นใหม่ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ ส่วนตัวหน้าที่ราชการหรือหน้าที่อื่นๆใดนั้นเนี่ยขอให้มีแต่ความก้าวหน้าตลอดไปนะครับแล้วก็การเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับก็ โปรดใช้ความระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยนะครับ